สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจินไดเคนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว figure จากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูร ซึ่ง ตัวนั้นก็คือ ทะแด นี่คือฮาชิบิระ อิโนะสุเกะหรือ อิโนะสุเกะสามเกลอของเรานั่นเองครับผมเย้ ก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คิดว่าหลายคนน่าจะชอบนะด้วยความแบบ งานบ้าคลั่งของเขานะบ้าพลังนะ แล้วก็ชอบการต่อสู้นะอิโนะสุเกะนะนี่ก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกสามเกลอนะก็ หลังจากที่ผมได้รีวิว เซริสึ แล้วก็ทันจิโร่นะทันจิโร่เซริสึนั่นแหละครับ ก็ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ครบทั้ง3ตัวเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นอิโนะสุเกะของเราเองครับนี่ ถือว่าเท่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า figure ตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Let's go ก็เดี๋ยวผมก็จะรีวิว figure อิโนะสุเกะตัวนี้นะแบบใกล้ๆเลยนะให้ทุกคนได้ดูกัน ก็อย่างที่เห็นนะก็รูปลักษณ์ภายนอกดีไซน์ก็ ถือว่าสวยนะ สวยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชม ก็ถ้ารอบๆก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับก็เริ่มจากตรงส่วนหน้ากากหมูป่านะนี่ก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะเพราะว่าแบบผมชอบนะเพราะว่ามันน่ารักดี ตรงลูกกระตานี่ก็ สวยฮะเหมือนในอนิเมะเปียบเลยนะทุกคนสวยครับผมชอบโอเคครับต่อไปก็ ดูตรงของส่วนตัวนะ เดี๋ยวดู body ของอิโนะสุเกะนี่คือแบบจะมีกล้ามนะอันนี้เขาก็จะใส่แบบมีซิกแพคนะให้ดูใกล้ๆแล้ว นะครับผม มีซิกแพคด้วยนะโหสุดยอดฮะ ก็โอเคต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นดาบของอิโนะสุเกะที่เขาจะเอามาให้นะก็ ถามว่าใกล้เคียงไหมก็ใกล้เคียงนะก็ได้อยู่นะตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นด้ามจับ ก็จะเป็นผ้าพันแผลที่พันนะ เนี่ยก็จะดูเหมือนเป็นแบบผ้าพันแผล แบบผ้าพลาสเตอร์พันอยู่ โอเคครับเดี๋ยวใส่ให้อิโนะสุเกะเหมือนเดิมก่อนเนาะ โอเคครับผมก็ได้ใส่ดาบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลยเนาะต่อไปก็จะเป็น ส่วนล่างนะส่วนล่างนี่ก็ กางเกงของ อิโนะสุเกะนะ กางเกงของนักล่าพิฆาตอสูรนี่ก็ สวยนะเหมือนในอนิเมะนะ ผมว่าแบบน่าจะเหมือนแบบเป๊ะ 100% เลยนะเพราะว่ามันแบบใกล้เคียงกันมากๆคือเหมือนแบบเหมือนจริงเลยนะ สุดยอดฮะแล้วก็ข้างล่างก็จะมีฐานนะฐานรองตัว figure มาให้นะ ก็โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราได้ดู figure อิโนะสุเกะแบบใกล้ๆกันแล้วนะครับ ก็จะถามความรู้สึกส่วนตัว ว่าคิดยังไงกับ figure ตัวนี้ก็รู้สึกชอบมากนะครับ แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นงานที่น่ารักดีนะ ผมชอบตรงส่วนลูกตามากเลยอะมันดูแบบ น่ารักนะทุกคนชอบจริงนะหัวหมูป่าเนี่ย ของอิโนะสุเกะนะฮะ ก็ คะแนนที่ผมจะให้ กับ figure ตัวนี้ก็คือ เต็ม10นะเต็ม10จะให้ 9.5 คะแนนนะครับ เต็ม10ซึ่ง 0.5 มาไหนก็รู้สึกว่าดาบเขามันดูยังไม่ค่อยเหมือน ในอนิเมะมากเท่าไหร่นะ ก็อยากจะให้ปรับองค์ลงดาบนิดนึงให้มันแบบ ดูสมจริงแต่ผมว่าแค่นี้ก็ดีมากนะฮะ เอาไปเลยครับ 9.5 เต็ม 10 นะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะให้ทุกคนได้ดู360 องศาของ figure ตัวนี้นะ ดูกันชัดไป จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ รีวิว figure อิโนะสุเกะตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ ไปแล้วนะ